สวัสดีครับ ตู้ฟักไข่ตราจักรกีฟาร์มนะครับเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำตู้ฟักรุ่นนี้นะครับ ปกติตัวนี้จะเป็น176ฟองนะครับสำหรับฟักไก่ พอดีลูกค้าต้องการ เอาไปฟักเป็ดอี้เหลียงนะครับ ซึ่งเป็ดอี้เหลียงเนี่ยจะใช้ถาดไก่ก็จะใส่ฟองมันใหญ่นะครับมันก็จะใส่ลำบากนะครับ ลูกค้าต้องการให้ทำเป็นถาดแบบถาดกลิ้งนะครับ ก็จะใส่ไข่ได้ง่ายกว่านะครับ เราก็จัดให้เลยนะครับ ในราคาเดียวกันนะครับราคาเดิมนะครับราคาตู้176ฟองเนี่ยนะครับ ไม่ได้เพิ่มราคาแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ควบคุม ใช้ตัว ZL7918A ตัวนี้ครับ สามารถควบคุมอุณหภูมิความชื้นกับไข่ดูดแก๊สดูดอุณหภูมิเกินนะครับ อัตโนมัติทั้งหมดนะครับ และยังมีฟังก์ชันการรักษาอุณหภูมิของฮีท1และฮีท2ด้วยนะครับ ซึ่งตัวควบคุมตัวอื่น จะไม่มีฟังก์ชันตัวนี้นะครับตัวนี้จะ มีฟังก์ชันการรักษาอุณหภูมิทำให้อุณหภูมินะครับ มันจะนิ่งนะครับความชื้นมันจะนิ่งนะครับ ไม่ค่อยแกว่งนะครับนี่คือข้อจุดเด่นเลยนะครับของตัวควบคุมรุ่นนี้นะครับ <coughs> เรามาดูฝั่งนี้นะครับ มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ นี่นะครับมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับกดปิดเปิดได้นะครับ ก็เป็นถาดกลิ้งแบบนี้นะครับมี4ชั้นนะครับ ปกติ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ ปกติรุ่นนี้จะมีแค่2ถาดฟักนะครับ แต่เอามาแก้ไขให้เป็นแบบ4ชั้นฟักนะครับแบบ ถาดกลิ้งแบบนี้นะครับ นี่นะครับถาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตะแกรงนะครับตะแกรงนี้ก็เราใช้ เป็นแบบ ชุบกาวาไนท์นะครับมันจะไม่เป็นสนิมนะครับ กรอบก็จะเป็นไม้นะครับไม้โครงนะครับ แต่ถ้าเป็นถาดหลุมนะครับ จะใส่4ชั้นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขนาดตู้ ขนาดนี้เนี่ยมันใช้ได้แค่2ชั้นนะครับเพราะว่ามันต้องมีความเอียงเยอะกว่าแบบถาดกลิ้งนะครับถาดกลิ้งมันไม่ต้องเอียงเยอะนะครับ เอียงนิดเดียวเพียงให้ไข่มันกลิ้งได้ก็พอแล้วนะครับ นี่คือข้อดีของถาดกลิ้งนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องผสมอากาศนะครับก็จะมีลูกลอย ถังน้ำตัวพ่นหมอกนะครับหลอดทำความร้อนแล้วก็พัดลมอยู่ในห้องนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวลูกลอยนี่นะครับ เราสามารถที่จะ ปรับระดับน้ำได้นะครับจะเอาสูงต่ำแค่ไหนก็ได้นะครับแต่นะครับ ระดับน้ำที่พอดีนี่นะครับ ต้องท่วมจาก ตัวนี้นะครับหัวพ่นหมอกเนี่ย ประมาณไม่เกิน2 เซนติเมตรนะครับหรือ ด้านนอกผมก็จะขีดเส้นไว้ให้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันสูงต่ำเกินไปเราก็ปรับระดับลูกลอยเอานะครับ <coughs> ส่วนด้านนี้ก็จะมีถาดเกิดนะครับไปให้1ถาดนะครับ มีหัวพ่นหมอกสำรองนะครับ หัวพ่นหมอกสำรองแล้วก็ท่อน้ำต่างๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรียกถาดขึ้นมาก่อนนะครับ เรียกถาดขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะเอา ถาดเกิดออกมานะครับ นี่นะครับท่อน้ำ2 หุน ก็จะมีไปให้นะครับ หลอดทำความร้อนและหัวพ่นหมอกนะครับ ก็จะมีไปให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย หลอดทำความร้อนกับหัวพ่นหมอกเราจะไม่ได้รับประกันนะครับแต่เราจะให้ตัวสำรองไปเลยนะครับนี่นะครับตัวสำรองไปเลย ถ้าเราใช้ ตัวสำรองหมดแล้วเนี่ยควรที่จะซื้อไว้เป็นสำรองนะครับ เผื่อถ้ามีเสียเราต้องเปลี่ยนได้ทันทีนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้คืออุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับเราต้องมีสำรองไว้ตลอดเวลานะครับ นี่ท่อ <coughs> ข้อต่อถังน้ำนะครับ เราต้องมีถังน้ำด้านนอกนะครับถังน้ำด้านนอก แล้วก็เจาะรูสี่หุนนะครับแล้วก็หมุนตัวเมียออกนะครับจะมีประเก็นสีดำๆนี่นะครับประเก็นอยู่2ตัวนะครับ ให้เราใส่ด้านนอกถังตัวหนึ่งด้านในถังตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อัดตัวเมียคืนนะครับ ส่วนปลายท่อนี่นะครับ ปลายท่อน้ำนะครับ เราก็ เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปตรงข้อต่อนี่นะครับ มือเดียวค่อนข้างจะทำยากนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปเลยมันก็จะล็อกเองเลยนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งเราก็ เสียบเข้าไปในตู้นะครับตรงนี้นะครับตรงมุมตู้ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มาด้านใน ด้านในก็จะมีถังน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงข้อต่อเหมือนกันนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับมันก็จะล็อกเองนะครับ ส่วน ประตู ด้านนี้ก็จะมีช่อง อะคริลิกใสนะครับ แต่เราต้องลอกกระดาษกันขูดนี้ออกก่อนนะครับ ก่อนใช้งานเราต้องลอกออกนะครับ ถ้าเราไม่ลอกนะครับ ใช้งานไปนานๆมันจะลอกไม่ออกนะครับ ส่วนพัดลมนะครับ ด้านนี้นะครับ จะมีพัดลมดูดแก๊สและดูดอุณหภูมิเกินนะครับ ปกติพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ มันก็ทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิมันเกินนะครับ แล้วก็2 ชั่วโมงมันจะดูดแก๊สครั้งหนึ่งครั้งละ30 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ปกติแล้วมันก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่พัดลมตัวด้านในนี่นะครับพัดลมกระจายอุณหภูมิความชื้นเนี่ยนะครับ จะต้องทำงานตลอดเวลานะครับ ในขณะที่เราเดินเครื่องจะต้องทำงานนะครับ ถ้าพัดลมตัวนี้ไม่ทำงานต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้เราก็รับประกันเหมือนกันนะครับ รับประกัน1 ปีนะครับ อุปกรณ์พวก control มอเตอร์ต่างๆเนี่ยรับประกัน1 ปีทั้งหมดเลยนะครับ กำลัง test ระบบอยู่นะครับ เพื่อที่จะส่งลูกค้านะครับ อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ อย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว test ระบบต่ออีก สักพักนะครับ ก็จะ หีบห่อนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สนใจตู้ฟักรุ่นไหนนะครับ รุ่นต่างๆ โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ ถ้าคอมเมนต์มัน ไม่ค่อยสะดวกนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ 086 000 1941 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ